รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมืออาชีพเป็นประจำนะฮะทุกๆสัปดาห์นะครับทุกๆวันอังคารแบบนี้
มืออาชีพ ค่ะ ค่ะ เวลาบ่ายสามโมงครึ่งโดยประมาณค่ะ
ทางททบห้านะครับ อยู่กับเราทั้งสองคนนะครับ ผมเข้มมณฑลครับ
ค่ะ และน้องมุกค่ะ
ช่วงนี้เข้าช่วงของเข้าพรรษาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เออค่ะ
วันนี้ก็เลยเรียบร้อยนิดนึง
อ๋อ สงบเสงี่ยมไง
สงบเสงี่ยมหลังจากที่เราเคยตีลังกาหลายตลบไปแล้วกระโดดโยกโลดเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นช่วงที่เราทุกคนด้วยได้ทำบุญ
ค่ะ <laughs> อะไร นั่น ค่ะ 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 อืม
นะครับ ไปวัด
ไปวัดใช่
ฟังธรรมกันบ้าง
ฟัง ใช่ ทำบุญมากขึ้น
ทำบุญ
ค่ะ
หลายๆคนอาจจะคิดว่าการฟังธรรมเป็นสิ่งที่น่าเบื่อจริงๆแล้วไม่น่าเบื่อหรอกถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่แล้วจริงๆ
ขึ้นอยู่กับความชอบ
ถ้าเกิดว่าเราฟังธรรมเนี่ย มันได้แง่คิดหลายแง่เลยนะ ถ้าเกิดเราตั้งใจแล้วเรา
ครับ
เออ เราก็จะดีกับตัวเรามากๆเลยนะ
แต่ว่าช่วงนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยครับน้องมุกครับในช่วงนี้เลย
ค่ะ ช่วงธรรมอริยชนค่ะ
ไปเลยครับ
สนับสนุนธรรมอริยชนโดย บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่วงธรรมอริยชน ที่มุ่งหาบุคคลต้นแบบผู้มีธรรมเป็นเครื่องรักษาใจสำหรับแขกรับเชิญในวันนี้นะคะยังคงอยู่กับท่านดรวรพัฒน์ผู้เจริญ บุคคลต้นแบบผู้ใฝ่หาความรู้ทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์และพุทธศาสตร์ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะท่านดรวรพัฒน์คะท่านดรเป็นวิศวกรในองค์การนาซาถึงเจ็ดปี
สวัสดีครับ
แล้วทำไมถึงกลับมาทำงานที่เมืองไทยคะ
ผมมองอย่างนี้นะ ผมว่า <laughs> อยู่อยู่เมืองนอกเนี่ยมันเป็นความสุขทางวัตถุ มันขาดความสุขทางใจ แล้วถ้าจะศึกษาศาสนาพุทธเนี่ยมันต้องกลับมาเมืองไทย ต้องกลับมามีครูบาอาจารย์ ขณะเดียวกันสิ่งที่ควรจะทำที่สุดในการเกิดมาเป็นคนเลยก็คือกตัญญูกตเวที ผมก็เชื่อว่าความรู้ความสามารถถึงจะไปเรียนเมืองนอกเมืองนาไกลแค่ไหนก็แล้วแต่สุดท้ายต้องมาตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเนาะตอบแทนในหลวงเนาะแทนพ่อแม่คิดว่าคิดว่าเลยต้องกลับมาน่ะ
แล้วหลักธรรมะที่ท่านดรพบอะค่ะเปลี่ยนชีวิตไปอย่างไรบ้างคะ
เปลี่ยนเยอะเลยนะ จากเมื่อก่อนมันเหมือนคน คนที่ขุดหลุมแล้วลงไปอยู่ในหลุมอ่ะ หลุมของวิทยาศาสตร์อ่ะ
ค่ะ
แล้วก็นึกว่าตัวเองเก่งแบบโอ้โหสุดยอดเลยนะ จนสุดท้ายพอมาเจอหลวงพ่อป สี่ อีสานเนี่ย พบว่าวิทยาศาสตร์นี่มันหางอึ่งเลยอะหลักทางธรรมเนี่ยมันมันต้องลงมือทำพิสูจน์ได้แล้วเจอเองแต่หลักทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเนาะลงไปถึงจุดจุดหนึ่งมันตอบโจทย์ว่าพ้นทุกข์ได้อย่างไรไม่ได้ มีแต่สร้างทุกข์ด้วยซ้ำไปสิ่งอำนวยความสะดวกเต็มประเทศแต่สิ่งแวดล้อมเสียหายนะมันกลายเป็นได้อย่างทำลายอีกอย่างหนึ่งแต่ทางธรรมมันไม่ใช่ทางธรรมนี่สามารถสมดุลทั้งวิทยาศาสตร์และไม่วิทยาศาสตร์
อ๋อค่ะแล้วแก่นแท้ของธรรมะที่ท่านดรค้นพบนี่คืออะไรคะ
ไม่มีอะไรเลย มันไม่มี <laughs> เราติดอยู่ในกับดักของคำว่ามีไง
ค่ะ
สรรพสิ่งต่างๆมันไม่มีมันไม่มีอะไรมันเป็นสมมุติมันเป็นความไม่เที่ยง เรามายึดอะไรกันอยู่เนี่ย เรามาทำงานเป็นผู้บริหารบ้าเลือด นะทิ้งลูกทิ้งเมียมาเฝ้าออฟฟิศ
ค่ะ
เหยียบศีรษะลูกน้องมากี่คน ผมว่าอันนี้มัน มันหลงแล้วอะ แล้วสุดท้ายก็ตายไปเงินทองก็ตามไปไม่ได้หาความสุขไม่เจอศาสนาพุทธสอนให้ไปนิพพาน
ค่ะ ค่ะ
เราจะเลยคิดว่าหลักธรรมของพุทธมันคือความไม่มีนั่นเอง มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา
ค่ะวันนี้เราก็ได้ความรู้โดนใจจากอาจารย์มากมายเลยทีเดียวนะคะและสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณดรวรพัฒน์ผู้เจริญอารยชนต้นแบบของเราค่ะ และขอขอบคุณบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนรายการแล้วกลับมาพบกันใหม่ทุกวันอังคารที่หนึ่งและสามของเดือนเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ดิฉันพัฒนันสายสวัสดิ์และธรรมอริยชนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก สวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง
หนังสือการ์ตูนพระพิฆเนศมหาเทพแห่งความสำเร็จรายได้สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามจัดจำหน่ายแล้วตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
แล้วน้องมุกรู้ไหมว่าทำไมถึงต้องมีวันเข้าพรรษาแบบนี้
ค่ะก็ที่เพราะว่ามีวันเข้าพรรษาแบบนี้นะคะก็เพราะว่าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยจะเป็นช่วงของพวกเดือนกรกฎาอะไรพวกนี้ซึ่งซึ่งก็เป็นช่วงหน้าฝนค่ะ
อืม อืม
ค่ะแล้วพอแบบหน้าฝนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะให้พระสงฆ์เนี่ยออกไปบิณฑบาตหรืออะไรแบบนี้ก็จะไปเหยียบอาจจะไปเหยียบต้นต้นข้าวอะค่ะของชาวนาที่เขาหว่านไว้ค่ะก็ทำให้แบบ
ครับ อืม ก็จะเกิดความเสียหายใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะเขาก็เลย มีการเข้าพรรษาให้พระอยู่แบบอยู่ในแต่ในวัดแล้วก็ทำบุญทำกุศลอะไรแบบนี้ไปค่ะ
ก็เชิญชวนให้กับพุทธศาสนิกชนไปทำบุญที่วัด
ค่ะ
จริงๆพี่รู้แหละ พี่ก็แกล้งถามน้องไปอย่างนั้นเอง
อ๋อ
รู้เพราะพี่เรียนมาเหมือนกันแต่เพราะว่าพี่เรียนมานานแล้วพี่ก็เลยลืม
ใช่เออ ค่ะ <chuckles>
ก็นะใครที่นะครับ
ค่ะ อืม
รู้ถึงเหตุผลที่มาที่ไปของวันเข้าพรรษาแล้วก็อย่าลืมแล้วกันจูงญาติจูงเพื่อนจูงฝูงมีแฟนชวนแฟนไปมีลูกชวนลูกไปเข้าวัดกันดีกว่านะครับหนึ่งปีจะมีวันที่ทำให้เราได้ทำดีกันเงี้ยแค่ช่วงเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้ว
นอกจากนั้นก็คือต้องอาศัยจังหวะว่างๆแล้วแหละนะฮะแต่ว่ายัง
เออแต่แต่หนูเคยได้ยินคำกล่าวเขาไว้ว่าวันพระไม่ได้มีหนเดียวนะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีวันพระแล้วก็รีบตักตวงทำบุญกันเยอะ
<chuckles> ใช่ ค่ะ อืม
เออนะครับงั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนแล้วกันนะครับน้องมุกครับ
ค่ะ
เพื่อสิ่งดีๆในชีวิตคุณ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ คุณผู้ชมตอนนี้ผมกำลังมาสืบสานหาตำนานของแมลงทอดที่อร่อยที่สุดในปัตตภีนี้เขาบอกว่าอยู่ที่นี่แต่ผมยังหาไม่เจอว่าร้านอยู่ตรงไหนมองซ้ายมองขวามองข้างหน้ามองข้างหลังแอะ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 เห็นแล้วเห็นแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้แม่ค้ากำลังเผยอยู่เราต้อง
อะไรจ๊ะ
ค่อยๆเข้าไปจู่โจม ระวังระวังเข้าไปเข้าไปเข้าไปสวัสดีครับ
สวัสดี
ทำไมเขาไม่ตกใจกับผมเลยอ่ะอุตส่าห์แบบแอบมาเนี่ยสวัสดีคุณพี่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อตุ๊กตาจ้ะ
เจตาเนาะเจตาขายอะไรจ๊ะ
เจตาจ้ะ ขายแมลง
ขายแมลงทุกสิ่งทุกอย่างเลยใช่ไหมนี่คุณพี่ได้ข่าวว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ขายแมลงที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยจริงไหม
ใช่ ได้
ถึงตั้งชื่อร้านว่าสืบสานตำนานแมลงด้วยเออมีแมลงทุกชนิดมีอะไรบ้างเอ่ยแนะนำหน่อยเร็ว
อร่อยมาก มี
อันนี้คืออะไร
อันนี้แมงสะดิ้ง
แมงสดิ้งคืออะไรอ่ะ
จิ้งหรีดที่มีไข่อ่ะเขาเลี้ยงเขาเลี้ยง
จิ้งอ๋อจิ้งหรีดตัวเล็กๆตัวน้อยอ๋อแล้วนี่ล่ะนี่ล่ะ
ใช่ใช่ อันนี้จิ้งหรีดท้องนาที่มัน
อ๋อจิ้งหรีดท้องนาทั่วๆไป
จ้ะ
อืมไอ้ยะอันนี้คืออะไรเอ่ยรถด่วน
ตักไฟ ร้อนไหม
หนอนไหม
จ้ะใช่
อยากชิม
ขายง่ายเอาสิ
อยากชิมอะไรดี ชอบรับประทานตั๊กแตนทอดมากอยากจะลองรับประทานดูว่าจะอร่อย สมคำล่ำลือหรือเปล่า อืมหนึ่งตัวผ่านไป
อร่อยมาก
ตัวที่สองจะผ่านมาคุณผู้ชม อืม
อร่อยไหม
มันต้องได้อย่างนี้อืม perfect มาก
อร่อยไหม
แล้วค่าทงค่าที่แหละพี่ขายอย่างนี้มีกำไรไหม
อ๋อแล้วแต่เราจะทำบุญเขาจะมีบาตรมาเดินอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วแต่ทำบุญไม่เสียค่าที่ที่นี่ไม่เสียไม่เสียแต่แบบได้ได้ใช่
ครับ อ๋อ แล้วก็ไม่เสีย ถ้าเราขายได้เยอะเราก็ทำบุญเยอะหน่อย อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืมเอาละสืบสานตำนานแมลงกับเจดาที่
วัดสมาน
รัตนารามเฮ้
เฮ้
โอ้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  อุตส่าห์เต้นนะไม่เต้นตามเลย
เต้นไม่ได้หรอกอาย
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
ร้านเพชรนิธิมณี ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ราคายุติธรรม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ห้า หก หก สาม
วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
โลกของเราจะสวยด้วยมือน้อยๆของเรานี่เองกำลังคิดถึงความสวยงามของโลกของเราแต่ปัจจุบันนี้กำลังจะไม่สวยงามเพราะน้ำมือของมนุษย์นี่เอง
คะพี่เข้มคะทำอะไรอะคะ โอ้ ค่ะ อ่าค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ <laughs> เข้าใจค่ะ
เข้าใจพี่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ชมรวมถึงน้องมุกด้วยนะครับไปหาวิธีในการทำให้โลกของเราน่าอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม
โลกร้อนต่างๆภาวะที่ทำให้โลกของเราเสื่อมโทรม
ค่ะ อ่า
เราจะช่วยทำให้มันหมดไป
ค่ะพี่เข้มบอกหนูมาเลยเดี๋ยวหนูจะทำให้โลกนี้น่าอยู่เอง
ถ้าอยากจะทำอย่างนี้แล้วก็ต้องไปติดตามในช่วงนี้เลยครับภารกิจรักโลกไปกันเลย
ค่ะ ค่ะไปกันเลยค่ะ
โลกของเราจะน่าอยู่ด้วยมือน้อยๆของเรา
อ่า
พลังงานเป็นปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ และจำเป็นต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ ดังนั้นวันนี้ภารกิจรักโลกจึงนำพาคุณผู้ชมมาที่ศูนย์บริการวิชาการที่สอง จังหวัดราชบุรี ซึ่งที่นี่ให้ความสนใจและทำการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนเพื่อลดการเผาไหม้ฟอสซิลที่กำลังจะหมดไป
ที่นี่นะครับจะเน้นในเรื่องของการส่งเสริมและถ่ายทอดด้านพลังงานทดแทนและการอนุรักษ์พลังงานนะครับ พลังงานทดแทนเราจะเห็นว่าวันนี้ก็คือเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์นะครับที่ผลิตไฟฟ้า กังหันลมนะครับแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ประหยัดพลังงานก็มีพวกเตานะครับเตาย่างไก่ นะครับแล้วก็มีเรื่องของไบโอดีเซลนะครับแล้วก็บ้านประหยัดพลังงานครับผม
นอกเหนือจากการประดิษฐ์วัตกรรมด้านพลังงานทดแทนแล้ว ศูนย์บริการวิชาการที่จังหวัดราชบุรี ยังคงมีการสร้างบ้านประหยัดพลังงาน เพื่อเป็นต้นแบบให้ผู้ที่สนใจได้ดูเป็นแบบอย่าง เพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับบ้านของตัวเอง
บ้านประหยัดพลังงานนะครับจริงๆรูปแบบของเขาก็เหมือนกับบ้านทรงโบราณครับก็คือเน้นเรื่องของประตูหรือหน้าต่างในปริมาณที่เยอะเพื่อช่วยในการถ่ายเท ลมนะครับแล้วบ้านประหยัดพลังงานที่ออกแบบนี้ก็จะมีระบบโซลาร์เซลล์ซึ่งเราใช้พลังงานแสงสว่างหรือพลังงานไฟฟ้าเนี่ยจากระบบโซลาร์เซลล์ที่ผลิตได้นะครับเก็บไว้ในแบตเตอรี่สามารถใช้ในตอนกลางคืนได้
การพัฒนาพลังงานทดแทนจึงเป็นทางเลือกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นการใช้พลังงานเราจึงควรมีจิตสำนึกถึงการหมดไปของทรัพยากรธรรมชาติ และควรเลือกใช้พลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
ร้านเพชรนิธิมณี ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าราคายุติธรรม โทร ศูนย์ แปด ห หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ห้า หก หก สาม
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
อย่าร้อน
ค่ะ
ร้อนไหม
ไม่
ไม่ร้อน
ไม่
ทำไมพี่ร้อนอ่ะ
หนูอยู่ใกล้น้ำไง
เหรอ แต่พี่รู้สึกร้อนใจมากเลยอ่ะตอนเนี้ย
เข้าวัดหรือเปล่าคะเป็นเป็นเพราะเข้าวัดอะไรแบบนี้
อาจจะเป็นไปได้
<laughs>
บ้าเหรอ พี่ก็เข้าวัดบ่อยๆนะครับ
อ่าไม่ ค่ะ
รู้สึกร้อนเนี่ยไม่ได้ร้อนจากสภาพอากาศแต่อย่างใดแต่รู้สึกร้อนรุ่มร้อนข้างในใจเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าเราสติสตังค์ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว
อืม ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะ
พี่ก็นึกไม่ออกพี่ก็พูดไปงั้นแหละ
อ้าว <laughs> หนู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 แบบหนูตั้งใจฟังมากว่ามันต้องมีอะไรดีๆออกมาสักแบบเออข้อคิดอ่ะ
ไม่มี น้องมุกเคยเชื่อเคยอะไรพี่ได้เหรอ
<laughs> โห
ไม่มี
ค่ะ
แต่ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าหลายๆคนนะฮะอากาศร้อนก็ยิ่งร้อนใจยิ่งคิดฟุ้งซ่าน
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าข้างนอกร้อนเนี่ย ข้างในเราก็แบบไม่ควรจะร้อนไปด้วยค่ะ ใช่แล้ว เพราะถ้าเกิดว่าข้างนอกร้อนมันไม่เข้ามาถึงข้างในหรอกนะจริงๆตามความคิดของหนู
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าข้างในของเราร้อนเนี่ย
ใช่
หนูรู้สึกได้ว่ามันจะแผ่ออกไปถึงรอบข้างอ่ะ คนข้างๆเขาจะรู้สึกได้นะ
ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดแอร์
ค่ะ อ๋อไม่ใช่แล้ว <laughs> ค่ะ
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว นะครับพูดอย่างนี้อยากจะให้ทุกคนนะครับจิตใจเย็นๆคิดอะไรก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆแก้ปัญหาไป
ค่ะ อืม ค่ะ
มีความทุกข์มีความเครียดก็พึ่งสิ่งดีๆเลยในเรื่องของคติธรรมสอนใจ
เออ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เช่นเคยทุกสัปดาห์นะแล้วมุกพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับสิ่งดีๆในเรื่องของคติธรรมสอนใจนะครับ ซึ่งได้รับความกรุณาเป็นประจำเช่นเคยทุกสัปดาห์
ค่ะ อืม
จากท่านพระครูประหลัดสุวัฒนพรหมจริยคุณนะครับเจ้าวาดวัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
ค่ะ ฉะเชิงเทราค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับสิ่งดีๆพร้อมๆกันเลยครับไปเลยครับ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ใกล้กับวันแม่แห่งชาติก็คือวันที่ สิบสอง สิงหา ซึ่งในส่วนของวันดังกล่าวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวัน สำคัญทางชาติอีกวันหนึ่ง แล้วก็เป็นวันที่ให้ความสำคัญเกี่ยวเกี่ยวกับแม่เป็นกรณีพิเศษ ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยก็อยากจะฝากไว้แก่ท่านผู้ที่ มีแม่ทุกคน เพราะทุกคนเกิดมาในโลกนี้ก็คงต้องมีแม่ ถ้าไม่มีแม่คงเกิดมาไม่ได้ ฉะนั้นความสำคัญเนี่ยเราจะเห็นว่าคำว่าแม่เนี่ยยิ่งใหญ่มาก เช่นแม่บ้านแม่ทัพ แม่พระธรณีแม่คงคาต่างๆเนี่ยคือจะเอาคำว่าแม่นั้นขึ้นก่อนทั้งสิ้น ฉะนั้นคำว่าแม่เนี่ยคือเป็น สิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มั่นคง ฉะนั้นการที่เรามาเอ่อเกิดมาเป็นคนนั้นเมื่อเรามีแม่แล้วมีบิดามารดาก็ต้องตอบแทนบุญคุณท่านเหล่านั้นเพราะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ทรง ยกข้อธรรมขึ้นไว้ว่าบุพการีกตัญญูกตเวทีเป็นบุคคลสองประการนี้หาได้ยากยิ่งในโลกบุคคลผู้ขึ้นชื่อว่าบุพการีเนี่ยก็คือบุคคลผู้ทำการอุปการะคือได้เลี้ยงดูและก็ ส่งเสียช่วยเหลือ ต่างๆโดยไม่มีการคิดเรื่องของการตอบแทนคือทำโดยไม่หวังผลตอบแทนทำด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์อันนี้ก็หมายความว่าท่านเหล่านี้เนี่ยเป็นผู้ที่มีคุณเป็นอย่างยิ่งฉะนั้นบุคคลถ้าหากว่าจะให้สมบูรณ์จะให้เป็นคนโดยสมบูรณ์แล้วก็เป็นบุคคลที่หาได้ยากก็คือต้องมีความกตัญญูกตเวทีคือเป็นการตอบแทนแก่บุคคลผู้มีอุปการะ บุพการีเหล่านั้นว่าท่านนั้นเป็นผู้มีคุณแก่เราเราก็ควรระลึกถึงท่านแม้ท่านไม่เอ่ยปากเราก็ต้องรู้ถึงคุณว่าท่านนั้นได้ให้กำเนิดแล้วก็เลี้ยงดูเรามาด้วยความยากลำบากมากไม่ใช่ว่าเลี้ยงยามเมื่อยามเราเอ่อออกมาแล้วในท้องในครรภ์เมื่อเราตั้งท้องแล้วก็ต้องเอ่อแม่ก็ประคับประคบประคบประหงมด้วยประการต่างๆอดเปรี้ยวเอ่อไว้กินหวานก็คือต้องอดทนต่อความอยากด้วยคือจะกินตามใจปากนั้นไม่ได้ฉะนั้นท่านก็ต้องดูแลเราตั้งแต่อยู่ในท้องเมื่อออกมาแล้วก็ยังต้องเอ่อประคบประหงมจนเด็กนั้นมีความลูกนั้นมีความแข็งแรงเมื่อมีความแข็งแรงมีสติปัญญาก็ส่งเสริมให้เล่าเรียนจนให้มีครอบครัวคือดูแลตลอดไม่ว่าจะมีครอบครัวแล้วก็ยังห่วงใยอยู่ไม่จบไม่สิ้นตลอด ตลอดเท่าชีวิตของตนที่จะมีอยู่ฉะนั้นแม่เนี่ยจึงเป็นผู้ที่มีคุณแล้วก็ดูแลอุปการะ เสมอว่าเป็นพระพรหมแห่งบุตรแล้วก็เป็นพระในบ้านอันดับหนึ่งทีเดียวฉะนั้นการที่เรานั้นได้มีทั้งพรหมทั้งพระอยู่ในบ้านเนี่ยเราก็ควรระลึกถึงในความข้อนี้ก่อนที่เรานั้นจะไปทำงานเราก็ควรไหว้พระในบ้านเสียก่อน ฉะนั้นการที่เรานั้นระลึกถึงคุณงามความดีความเป็นผู้มีอุปการะคุณแก่เราและเราทำการตอบแทนท่าน ก็คือถึงวันที่สิบสองสิงหาเนี่ยถือว่าท่านใดที่ยังไม่ได้คิดไม่ได้คำนึงถึงว่าความสำคัญแห่งความเป็นแม่นั้นเราจะต้องตอบแทนท่านก็ควรเริ่มเสียวันนี้และก็ควร ปลูกจิตสำนึกของทุกๆคนให้ระลึกถึงคุณแห่งความเป็นผู้มีอุปการะคุณแก่เราก็คือคุณบิดามารดาเนี่ยสำคัญ ซึ่งการถือโอกาสในวันสิบสองสิงหานี้ทุกคนนั้นก็มักนิยมในการที่จะนำ ดอกมะลิคือเป็นสัญลักษณ์แห่งวันแม่นั้นนำไปมอบให้แก่แม่เป็นพวงมาลัยสักช่อหนึ่งสักดอกหนึ่งอันนี้ก็ถือว่ายังความชุ่มชื่นจิตใจแก่ผู้เป็นแม่ของเราแล้ว ฉะนั้นการที่เรามาทำบุญในวันแม่หรือมาทำกิจกรรมพิเศษเนื่องในวันแม่นี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีอันจะเป็นเครื่องหมายให้นำพาให้ความ เจริญรุ่งเรืองแก่ตัวของเราและก็ครอบครัวของเราแล้วก็แก่ประเทศชาติด้วยฉะนั้นอาตมาก็ขอฝากไว้ในวันนี้ว่าเราทุกคนนั้นขอให้ระลึกถึงในวันแม่แล้วก็ตอบแทนแม่ด้วยการทำทำคุณงามความดีให้มากก็จะเป็นประโยชน์เป็นความเจริญรุ่งเรืองแก่ทุกๆคนก็ขอเจริญพรฝากไว้
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
หนังสือการ์ตูนพระพิฆเนศมหาเทพแห่งความสำเร็จรายได้สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามจัดจำหน่ายแล้วตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป
เอาล่ะนี่ก็คืออีกหนึ่งจุดนะครับที่มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายใครจะคิดว่าที่นี่คือวัด
ค่ะ ใช่มี อ่า สมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับเอาตัวเล็กมาคุยกันหน่อยเลย
แง้มแง้มให้น้องน้องน้อง
นี่แหละนะฮะจุดนี้เป็นจุดที่น้องๆหนูๆน่าจะชื่นชอบแต่เขากลัวเรา
ค่ะ ใช่ <laughs> ตัวเล็กมากเลย
ก็ มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนะฮะ
ค่ะ
มาไหว้พระขอพรแล้วยังได้ถ่ายรูปกลับบ้านไปด้วยอ่ะตัวเล็กอะไรลูก
ใช่ ค่ะ นี
โอ้
กลับบ้านแล้ว
โอ้โอ้
น้องกลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย
บาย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 
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บายบายก่อนเลย บายบายก่อน
เย่ ค่ะ
เห็นไหมนะครับที่นี่ก็จะมีครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
พาลูกๆหลานมาไหว้พระทำบุญกันแล้วก็แวะมาถ่ายรูป
ใช่แล้วค่ะ อืม ใช่ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ก็จะไม่มีคำว่า มีแต่คนแก่ที่เข้าวัดนะ แต่มีเด็กด้วย
มีแต่เด็ก
มีเด็กด้วยใช่เออ
ถูกต้องครับโดยเฉพาะวัยรุ่นเยอะมาก
ค่ะ แล้วก็เด็กตัวเล็กๆนี่มากันเต็มเลย
นะครับ
<laughs> ค่ะ
ใช่แล้วและยิ่งในช่วงนี้คือช่วงของวันเข้าพรรษาด้วยนะครับมาทำบุญกันเยอะๆเข้าวัดฟังธรรมและที่สำคัญก็คืองดเหล้า
ค่ะ ค่ะ อ่า เข้าพรรษาค่ะใช่แล้ว
เข้าพรรษาด้วยให้เหล้าเท่ากับแช่งไม่ดีนะอ่า
ค่ะใช่แล้ว อืม
เอาละแต่ว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันอังคารแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ทางททบห้าแบบนี้กับเราทั้งสองคนแบบนี
ทบห้า นี่ใช่แล้ว
้
ค่ะ
ได้ใหม่แล้วกันนะเอาล่ะวันนี้ลาไปแล้วครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ